ใส่ซีอิ๊วดำใต้ตัวไก่ของเราเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ นี่ค่ะ หนังของเราจะสีสวยมากเลยนะคะ
อ๋อหนังสีสวยนะครับ
ค่ะ
ไก่ ต้นเจี้ยว มะเขือเทศน้ำซอส
ตุ๋นง่ายๆ
ใช่
แต่ได้ของ
แล้วก็
เออ
อร่อยเลย
ใช่ เข้มข้นนะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันตอนเช้านะครับ <laughs> มาดูกันครับแม่ทำอะไรอยู่ครับคุณนาย
แม่กำลังจะหาต้นผักชีนะคะ ผักชี ยายอย่าไปเพิ่มสีสันนิดหน่อยได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อได้ผักชีแล้วครับ
ตามนี้แหละค่ะมันขึ้นอยู่
วันนี้เจอกันแปลกๆหน่อยนะครับ
วันนี้ วันนี้วันสงกรานต์นะคะ คุณยายก็จะใส่เสื้อแบบลายลายสีสันหน่อยนะคะ วันนี้
<laughs>
<laughs> ไปค่ะ นี่นะคะดักยายได้แล้วค่ะผักชี ผักของคุณยายกำลังเริ่มขึ้นเต็มเลยนะคะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ เยอะมากเลยครับ
ท่านผู้ชมอยากได้อะไรก็มาบ้านยายเลยนะคะ นี่นะคะ
<laughs>
เต็มไปหมดเลยค่ะ
โอเคครับ
ผัก ผักกำลังงามๆนะคะ
เราเจอกันในครัวครับคุณผู้ชมมะเขือ <laughs> มาครับคุณผู้ชมมาเจอกันในครัวแล้วครับผม
ค่ะ วันนี้ตอนสงกรานต์นะคะ วันนี้วันสงกรานต์เราก็จะใส่สีสันหน่อยนะคะ ลายๆหน่อยนะคะ นี่นะคะ คุณยาย <laughs> วันนี้
<laughs> แล้ววันนี้แม่อยากเที่ยวไหนมา เดี๋ยวพาไป
แม่ไม่อยากไปไหนมันร้อน คุณยายไม่อยากไปไหนนะคะ
ร้อน
มันร้อนมากเลย
อยู่บ้านเปิดแอร์นอน
ค่ะแล้ว ข้างนอกรถมันก็ติดด้วยนะคะผู้คนก็เยอะแยะ
อืม เดี๋ยวรอหลังสงกรานต์
ค่ะ
เนาะ
นู่นแหละ หลังสงกรานต์แล้วคุณยายค่อยไป เดี๋ยวนี้คุณยายไม่ชอบไปไหนแล้วค่ะ
อืม ชอบอยู่บ้าน
นวล ชอบอยู่บ้านทำกับข้าว ให้ลูกให้หลานกินนะคะ
<laughs> มาครับ แล้ววันนี้เป็นเมนูอะไรครับแม่
ค่ะ ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวนะคะ คุณยายจะทำไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวนะคะ นี่นะคะ
อืม ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวเหรอครับ
ค่ะ นี่นะคะ ไก่ของคุณยายก็จะมีสีน่องแบบนี้เลยนะคะ
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณยายก็จะ
อันนี้เป็นสะโพกนะครับ
ค่ะ เนื้อสะโพกนะคะ นี่นะคะ ก็เครื่องปรุงของเราก็จะมีข่า เอ้ย ขิง อ่า ยายก็เรียกผิดเรียกถูกนะ
ขิงอ๋อ
ขิงนะคะ ขิงสักหนึ่งแง่งนะคะ นี่นะคะ หั่นบางๆอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีกระเทียมจีนห้าหกกีบนะคะ
ขิง ครับ
น้ำมันพืชน้ำมันหมูสองช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำหวาน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ มีนี่ค่ะ เต้าเจี้ยวของคุณยายนะคะสามช้อนโต๊ะนะคะ
อืม
น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จะมีซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อื้อหือ
อืมนี่นะคะ
มีเท่านี้เลย
ค่ะ เท่านี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมต้อง บั้งอันนี้ก่อนนะคะ น่องไก่ของคุณยายนะคะ เราก็บั้งหน่อยๆนะคะ เวลาเราเวลาเราตุ๋นอะมันจะได้สุกง่ายๆนะคะ นี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ
สะโพกนะครับ
ค่ะ นี่นะคะคุณยายก็จะ บั้งไว้อย่างนี้นะคะ
น่าจะตุ๋นไม่นาน แต่ก็ต้องให้เปื่อยนะแม่เนาะ
ค่ะ นี่คุณยายเอาสี่สะโพกเลยนะคะ จะได้กินกันอิ่มๆนี่แหละค่ะ คุณยายถึงไม่ชอบไปไหนนะคะ ชอบอยู่บ้านทำกับข้าวให้ลูกให้หลานกิน
อืม เพราะว่าทุกคนที่ชอบกินฝีมือแม่
ถึงว่า ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ไปไหนกันนะคะ ก็อยู่บ้านก็กิน ทำงานเสร็จก็จะได้มากินนะคะ นี่นะคะ
<laughs> ผม
นี่คุณยายก็จะมั่งประมาณนี้
ผมทำงานที่ร้านนะครับคุณผู้ชมแล้วก็
ค่ะ
ร้านเนี่ยห่างจากบ้านประมาณแค่ร้อยเมตรนะครับ
ค่ะ
กลางวันก็มาแล้วครับตอนเย็นก็มาแล้วครับ
ค่ะ ตอนเช้าก่อนไปก็
<laughs> ก็ลุยอีก
ค่ะอีกมื้อหนึ่งมาค่ะคุณยายจะเปิดแก๊สเลยนะคะ
<laughs> ครับ เปิดแก๊สแล้วครับผม
ค่ะเอาไฟอ่อนๆกันนะคะ นะคะ คุณยายก็จะใส่ น้ำมันลงไปก่อนนะคะ
นี่เป็นน้ำมันหมูใช่ไหมครับ
ค่ะน้ำมันหมูนะคะ ที่บ้านคุณยายชอบใช้น้ำมันหมูนะคะ นี่ค่ะ
แม่เจียวเองเลยนะครับน้ำมันหมู
ค่ะ นี่นะคะ คุณยายก็จะใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยนะคะ
อ๋อ
เต้าเจี้ยวลงไปผัดกับน้ำมันก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อ ผมนึกว่าใส่ทีหลังแล้วเนี่ย
ใส่ก่อนเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรา
อืม
เขาก็จะได้กลิ่นเต้าเจี้ยวของเรานะคะ กับไก่ตุ๋นของเรา
อื้อหือ ยอดเหมาะมากเลยครับ
นี่นะคะ ใช้ไฟอ่อนเลยนะคะ อืมนะคะ
อ๋อกันเขาไหม้
ค่ะกันเขาไหม้เราก็ผัดไปเรื่อยนะคะ
กลิ่นหอมมาเลยครับเต้าเจี้ยว
ค่ะ คุณยาย คุณยายจะใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลเขาจะได้ละลายเลยนะคะ เวลาเรา ตุ๋นไก่อะไรน้ำตาลเขาจะได้ละลายเข้ากันเลยนะคะ นี่นะคะ
น้ำตาลมะพร้าวครับ
ค่ะ ลูกจะสั่งมาทิ้งหลายๆกระปุกเลยนะคะ ที่บ้านคุณยาย
<laughs>
นี่ค่ะ
เรื่องหาวัตถุดิบอะไรพวกนี้ครับ ผมรับผิดชอบให้แม่หมดเลยครับ
ลูก กระปงกะปินะคะลูกจะสั่งให้มาทีสี่กระปุกห้ากระปุกเลยนะคะ
<laughs> อืม
ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็
เราก็
ผัด
ค่ะผัดให้เขาหอม
อันนี้ใช่เต้าเจี้ยวยี่ห้อ ยู เอฟ ซี นะแม่
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ยู เอฟ ซี นะครับคุณผู้ชม
ที่พี่แขกซื้อมาให้
อืม
จากชลบุรีนะคะ
ยี่ห้อเนี้ยหอมเนาะ
ค่ะ
ไม่เค็มมากใช่ไหมครับ
อร่อยค่ะ ใช่ค่ะ เวลาคุณยายผัดซีอิ๊วคุณยายยังชอบใส่เลยนะคะ มันอร่อย
อืมผัดซีอิ๊วนะ
ค่ะ ผัดซีอิ๊วที่ที่ยายใส่ให้หนูอะ นี่นะคะ คุณยายก็จะเพิ่ม เพิ่มน้ำก่อนนะคะ นิดหน่อย นี่นะคะ นี่นะคะ เพื่อไม่ให้เขาไหม้ก้นนะคะ นะคะ แล้วคุณยายก็จะใส่กระเทียม กระเทียมจีนนะคะ
กระเทียมจีนแบบไม่ทุบด้วยนะครับ
ค่ะไม่ทุบเลยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ขิงนะคะ นี่นะคะ ขิงของเราก็จะใส่ไปเลยค่ะ
ใส่ขิงไปแล้วครับ
ค่ะนี่นะคะ
นี่ สีสัน
ซอสปรุงรสนะคะ
ซอสปรุงรสครับผม
นี่ค่ะ
โอ้โห
เราจะใส่ น่องไก่ลงไปเลยนะคะ
อืมน่องไก่ลงไปแล้วครับ
ค่ะ อย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ
ทีเดียวสี่ชิ้นเลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะ
เราต้องพลิกไปพลิกมาไหมแม่
พริกค่ะเดี๋ยวเรารอให้อันนี้สุกก่อนนี่นะคะ
อืม
ยายก็จะใส่ซีอิ๊วดำลงไปก่อน
อ๋อใส่ซีอิ๊วดำป้ายตัวไก่ของเราเลยนะครับ
ค่ะ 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 สีสันของเขาจะได้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำ
นำล้างถ้วยอีกที
สีสันเขาจะได้สวยนะคะ
อ๋อครับผม
ยายก็จะเปิดไฟ ไฟแรงเลยนะคะทีนี้
แล้วก็เพิ่มน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะเพิ่มน้ำลงไปเลยนะคะ นะคะเอาให้ท่วมไก่เลยนะคะ เพราะว่าฝ้าเราจะตุ๋นสุกนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็เราก็จะตุ๋นเข้าไปเรื่อยๆ เรามาดูตอน กลับด้านเลยนะคะว่าสีของเขาจะสวยประมาณไหนนะคะ
อืมโอเคครับผม
มาค่ะ เราก็ปิดฝาไว้ก่อน
อ่าครับ
นี่นะคะยายปิดฝา
โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับ ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ มาครับคุณผู้ชมผ่านไปสิบนาทีแล้วนะครับ
มาค่ะ
แดดมาแล้วครับ
คุณยายจะเปิดดูก่อนนะคะนี่ค่ะว้าว
อ่า โอ้เหลืองอร่าม
กำลัง กำลังสวยงามนะคะเดี๋ยวคุณยายจะพลิกด้านนะคะนี่นะคะ
อืม โดนแดดนี่ เหลืองอร่ามเลยนะครับ
อืม ค่ะนี่นะคะคุณยายจะพลิกด้านนั้นนะคะนี่ค่ะ
ฮ่า อืม
สวยงามนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยวมาต่ออีกสักสิบนาทีเนาะ
จ้ะสักสิบนาทีนะคะ
อืม
นี่นะคะ
ต้องเติมน้ำอะไรไหมแม่
เดี๋ยวเติมนิดนึงค่ะเพราะว่าน้ำเดี๋ยว
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราต้องใช้น้ำราดด้วยนะคะนี่นะคะ
เดี๋ยวมันจะแห้งงวดไปเนาะ
ค่ะใช่ใช่เดี๋ยวยายจะเติมน้ำนิดหน่อยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ว่าอะไรอ่ะ
อ๋อพัตเตอร์มาแล้วครับคุณผู้ชม
อาจารย์ไปซื้อไก่มาแล้ว
อืม
มาค่ะอีกสักประมาณสิบห้านาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ
อ่าครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ
ค่ะ
แล้วหนูกินอะไรลูก
ยายอยากกิน
โอ้โห
จังเลย
กินอะไรครับลูก
ใส่ข้าว
อืม คอปเตอร์กินหนังไก่นะครับ หนังไก่เป็นยังไงลูก ฮะ
น้องไก่มันกรอบกรอบ
อ๋อ มันกรอบๆเหรอครับ อืม อื้อหือ
ให้ผมจังเลยท่านชม
<laughs>
ให้ผมจังเลยท่านชมเลย
มาครับผ่านไปห้านาทีครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ น้ำของเราก็เริ่มแห้งลงไปแล้วนะคะ
อ๋อ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่ค่ะหนังของเราจะสีสวยมากเลยนะคะ
อ๋อ หนังสีสวยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ นี่นะคะ
อ๋อ เดี๋ยวแม่กลับด้านอีกทีนึง
ค่ะ เพราะเราจะเอาหนังให้มันสีสวยๆนี่นะคะโอ้
โอ สวยมากครับ
เกือบ นี่นะคะเพราะว่าเขาไอ้นี่กับซีอิ๊วนะคะซีอิ๊วดำอืม
อืม
สวยสวยค่ะ ไม่ใช่ไหมนะคะอันนี้สีของซีอิ๊วดำนะคะ <laughs> มาค่ะคุณยายจะพอแล้วนะคะเนี่ย
โอเคครับ ฮะ พอละ
ค่ะเพราะน้ำแห้งแล้ว
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะนี่นะคะ
เรียบร้อยเลย
คุณยายจะปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ
ไก่ครับ
นี่ค่ะ
ไปเลย
ว้า วนี่ค่ะ
อืม
นี่นะคะ
โอ้โห เราจัดจานชิ้นใหญ่อย่างนี้ไปเลยนะแม่เนาะ
ค่ะชิ้นใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
กินสะใจเลยนะครับ
สวย สวยสวยเลยนะคะ
โอ้โห วันนี้แดดมาเลยครับ
แดดไวมากนะคะวันนี้
อืม แดดไวจริง โอ้โห นี่ครับ สี่ชิ้นสวยๆเลยครับคุณผู้ชม ว้าว
นี่นะคะ
น้ำราดครับ อื้อหือ อื้อหือ แม่
นี่นะคะมะเขือ
มีจัดจานด้วย
มะเขือเทศของสวนคุณยายเองนะคะ
<laughs>
<laughs> สวยๆนะคะนี่ค่ะ
แม่เอามาจัดหน่อยครับ
นี่ค่ะ
ไม่ได้ซื้อมาจากไหน แม่เคยเคยบอกว่าซื้อมาจากไหน
นี่นะคะ
ร้านค้าไงลูก
นี่ค่ะ
อื ม
ซื้อมาจากไหนบิ๊กซี
โอ้โห สุดยอดครับ
นี่ค่ะ
ห้าบาท
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวสูตรของแม่นะครับ
พ่อมันจะบอกว่าไก่ ต้นเจี้ยว มะเขือเทศ
อ๋อครับมาครับพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชมเฮ้ย
อืมค่ะ มาค่ะ
มีคนบอกชื่อเมนูให้เรียบร้อยเลยนะครับ
ไม่ไปพร้อมเลยนะคะโอ้โหวันนี้
<laughs>
เดี๋ยวยายขอจิกตรงนี้เลยนะคะ ว้าว
อืม
เฮ้ย
ว้าว
อืมดูเนื้อนุ่มๆนะครับอืม
ค่ะเนื้อนุ่มนะคะ แล้วนี่สุกนะคะ นี่นะคะ
อืมครับ
นี่ค่ะ
วันนี้ไม่เผ็ด
ไม่
วันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดครับ
ครับ ไม่เผ็ดครับ นี่นะคะ
อ่ะแม่ลองชิมเลยครับ
ว้าว ว้าย
นะฮะ
นี่นะคะ
แดดมาแล้วสักงั้นนะครับ
อืม อร่อยอ่ะ เขาจะเข้ากับเต้าเจี้ยวพอดีเค็มๆ เค็มๆ แล้วก็มันๆที่เราผัดน้ำมันที่เราผัดนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นขิง ขิงที่เราใส่รองนะคะ หอม
อื้อหือ
รสชาติพอดีนะคะ หอมเต้าเจี้ยวเลยค่ะ นี่นะคะ
โอ้โห
เข้ากับเนื้อเลยนะคะ
อ๋อเนี่ยแม่ลองชิมหนังเนี่ย
นี่ลองชิมหนังนะคะ
อืมแม่ชอบหนังเนี่ย
อ่า กินกินพร้อมกับมะเขือเทศของคุณยายนะคะอ่านี่นะคะ
<laughs> อืม
อือหือ
อื้อหือ กลิ่นซอส
อร่อยมากค่ะ ทำกับน้ำซอสแล้วก็มะเขือเทศ
โอ้โห
หวานหวานของคุณยายนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมสีสันหน้าตานะครับสวยมากเลยครับ
อืม อร่อย
มาครับชิมรสชาติกันเลยครับผม
มา
มาครับคุณผู้ชมแดดมาแล้วนะครับ
ค่ะค่ะ
กินหนังไก่
อ๋อบัตเตอร์กินหนังไก่แล้วครับ
อืม
กรอบด้วยนะครับ
หอมนะคะหอมอร่อยนะคะ
โอ้โห
หอมหอมเต้าเจี้ยวนะคะ
นี่ครับคุณผู้ชม โอ้แต่แดดมาเร็วเนาะวันนี้แปลกมากเลยครับ
ใช่แดดแดดแรงมาก
ต้นจะเจียว
อื้อหือกลิ่นหอมเต้าเจี้ยวเลยนะครับ
มือไก่
หอม
ต้นจะเจียวมะเขือเทศ
แล้วก็จะเค็มพอดีเลยอ่ะ
อืมอืม
หอมข้าวเนื้อ
อืม มันกินกับข้าวครับอร่อยมาก
อืม
อืม
อร่อย
อุ๊ย <laughs> กระเด็น
ประเด็น
มันเป็นอะไร
อืม
เนี่ยกระเด็นโดนหน้าพ่อเนี่ยเห็นไหม
<laughs> เจ๊ในป๊าป๊าอืม
อะไรมัน อะไรมันกระเด็นอ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ
น้ำซอสอะไรลูกอืม
อร่อย แม่หาขิง ยายหาขิงกินก่อนนะคะเนี่ย ยายชอบ
อืม
น้ำซอสก็อร่อยมาก เข้มข้นอ่ะ
ตุ๋นง่ายๆ
น้ำซอสอร่อย
ใช่ แล้วก็
แต่ได้ของอร่อยเลย
เออ
ใช่เข้มข้นนะคะ
อืม อืม
ถ้าใครมีน่องไก่
อืม
ก็ใช้ได้นะคะ น่องไก่
อืม
อันนี้ยายมีสะโพกยายก็ใช้สะโพก
อืม
ถ้าท่านแล้วแต่ท่าน
อืม
สะดวกเลยนะคะ มีอะไรก็ตุ๋นได้นะคะ ปีกก็ได้อะไรก็ได้เราตุ๋นได้หมดนะคะ
อืมแล้วตุ๋นเต้าเจี้ยวเนาะโอ้โห
ค่ะ เอาเต้าเจี้ยวไปผัดก่อนนะคะ อืม อร่อยมากค่ะนี่นะคะ
อาจารย์พ่อขอเอาเลย
อืมอยากกินเหรอลูก
อื
อ่าชิม
ม อืม อร่อย
อร่อยไหมครับ
จับ
อืม
<laughs> มีคนการันตีแล้วนะคะ ว่าอร่อยท่านผู้ชม
อืม
ทำไปทำเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ
อืมครับ
แป๊บเดียวเองก็ได้ทานแล้วค่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้พัตเตอร์ จะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนครับ
ที่ซัมเมอร์
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากนะครับคุณผู้ชมที่ติดตามชมนะครับถ้าชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่และพัตเตอร์หน่อยนะครับ
<laughs> เดี๋ยวมันหยดใจหนูนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ
ขอขอหน่อย
วันนี้ ไก่ตุ๋นเต้าเจี้ยวแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
บั บัตเตอร์บอกว่าไก่ทอดจิ้วจิ้ว
อ๋อ
อ๋อ
มะเขือเทศ
โอ
อ๋อโอเคค้รับ
ค่ะ ค่ะ โอเคครับ ไก่ทอดเต้าเจี้ยวมะเขือเทศของพัตเตอร์คร
คัรับสวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่ะ นี่ลูกอ่ะ อือหือ อร่อยไหมอร่อยท่านผู้ชมดูนะคะ อือหือย้อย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 
อื้อหือ
อ่ะ เอานี้ลูก เอาเนื้อ เดี๋ยวยายไปเอากระดาษให้นะครับ อืม